ตี๋ใหญ่มีชื่อจริงว่ากรประเสริฐช่างเขียนเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่ตำบลไผ่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเดิมมีชื่อว่าไพโรจน์ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรประเสริฐเป็นลูกชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งเจ็ดคนของครอบครัวที่มีอาชีพทำสวนเมื่อยังเด็กตี๋ใหญ่เป็นคนนิสัยสุภาพเรียบร้อยไม่มีวี่แววว่าจะเป็นอาชญากรได้เลยจนกระทั่งเรียนจบป สี่ แม่ได้ส่งเข้ามาทำงานที่กรุงเทพที่ตลาดมหานาคณที่นั่นตี๋ใหญ่ถูกนักเลงเจ้าถิ่นรังแกเลยทำให้เป็นคนสู้คนขึ้นมาจนกระทั่งก่ออาชญา หากรรมได้ในที่สุดซึ่งเมื่อพ่อของตี๋ใหญ่ทราบว่าลูกชายเป็นโจรก็ประกาศตัดขาดความเป็นพ่อลูกกันและไม่ยอมให้ตี๋ใหญ่กลับเข้าบ้านอีกเป็นอันขาด ตี๋ใหญ่เริ่มต้นการเป็นอาชญากรจากการเป็นนักเลงหัวไม้ต่อยตีกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันแถวบ้านและกระชากสร้อยก่อนจะเริ่มปล้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วยการเข้าปล้นบ้านเศรษฐีผู้หนึ่งที่ริมคลองดำเนินสะดวกขณะที่ตี๋ใหญ่มีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีจากนั้นตี๋ใหญ่จึงมีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นโจรปล้นฆ่าโดยก่อเหตุไปทั่วแถบบริเวณจังหวัดราชบุรีและหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางและบางส่วนขององค์พื้นที่กรุงเทพมหานครนอกจากนี้แล้วตี๋ใหญ่ยังถือเป็นโจรใจเด็ดเพราะเคยหนีตำรวจโดยกระโดดลงจากรถไฟมาแล้วและสลัดกุญแจมือด้วยการ ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานให้รถไฟทับให้ขาดในขณะที่ถูกควบคุมตัวบนขบวนรถไฟจากกรุงเทพไปขึ้นศาลที่จังหวัดเชียงใหม่จากคดีปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เขตภาษีเจริญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และยังเคยบุกปล้นนอคุกเพื่อช่วยลูกน้องที่ติดคุกอยู่อีกด้วยและนอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าตี๋ใหญ่เป็นโจรจอมขมังเวทมีคาถาอาคมกำบังหายตัวได้จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของตำรวจอยู่เสมอๆโดยอาวุธคู่ใจของตี๋ใหญ่คือปืนพกขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรโค้ด เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เอ หนึ่ง นอกจากนี้แล้วตี๋ใหญ่ยังเป็นโจรเจ้าชู้กล่าวกันว่ามีภรรยาหลายคนเพราะเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งโดยตี๋ใหญ่กกชื่อตนว่าชื่อแจ็คบ้างไพโรจน์บ้างเป็นต้น โดยที่ภรรยาเหล่านี้บางคนยังไม่ทราบเสียด้วยซ้ำว่าสามีของตนนั้นเป็นโจรปัจจุบันบุตรชายของตี๋ใหญ่มีเพียงคนเดียว ตี๋ใหญ่มักจะอยู่ไม่เป็นที่ต้องคอยหลบหนีตลอดโดยเวลานอนจะจุดธูปหนีบไว้ที่นิ้วเท้าเมื่อธูปหมดดอกก็จะย้ายไปที่อื่นตี๋ใหญ่มีเอกลักษณ์ประจำตัวคือมักจะแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกางเกงยีนลีวายสวมแว่นตาดำเรแบนและรองเท้าผ้าใบคอนเวิร์สเวลาตี๋ใหญ่ออกปล้นมักจะฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วยความมโหดเหี้ยมโดยจะส่งเสียงขู่ด้วยน้ำเสียงเสียงที่น่าหวาดกลัวแต่ก็เสียงเล่าลือกันอีกว่าในบางครั้งตี๋ใหญ่ก็ปล้นแต่เฉพาะคนรวยและใครเคยช่วยเหลือก็ไม่เคยลืมบุญคุณและจะนำทรัพย์สินที่ปล้นได้มาแบ่งให้โดยวางทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน นอนและก่อนออกปล้นตี๋ใหญ่จะศึกษาสถานที่สถานที่จะปล้นอยู่เป็นเวลานานนับเดือนรวมถึงจะไปดูลาดเลาสถานที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง
ชีวิตช่างมืดมน สิ้นแล้วทุกๆสิ่ง เจ็บช้ำใจเพียงใดก็จำยอม